ฮันโจวะล่ะฮันโจวะล่ะ500นะตัวเนี้ย ลงทุนว่ะ ฮันโจวะล่ะ โคตรเท่จับตาดูให้ดี hunter คนนี้จะเป็น hunter ที่เก่งที่สุดของผมแล้วล่ะน็อตอยากให้กูดูดวงให้ก่อนปะมิกกี้อยากให้กูดูดวงให้ก่อนปะ
ไม่ต่อ
เอาเด็ก แล้วแต่เลย
สว่างฟ้าโล่ง 100%
สว่างฟ้า
ใช่ถ้าเกิดเปิด map ไปแล้วมีหมอกลงหรือว่าเป็นตอนคืนนะมึงเอาปืนยิงกูแล้วชุบกูด้วยนะ กูให้มึงหนึ่งชีวิตเลยใช้ธนูเหรอครับแค่ปืนยังยิงไม่ค่อยอ้าว
ต้องขนาด
ผมไม่ได้จะบอกให้คุณเชื่อในคำพูดของผมนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่าคุณจงดูแค่นั้นแหละเฮ้ยแต่ธนูมัน นัดละ227นะเว้ยคือโดนอกก็คือแตกเลยนะ แรงนะเว้ยแชททำเล่นไป ผมเนี่ยโคตรเซียนเลยการยิงธนูผมฝึกมาแล้ว
ก็โดนตรงไหนก็ตายปะ ธนูอะ
ไอ้นะ
ธนูน่าจะโดนตรงไหนก็ตายอ่ะ
ใช่
ไม่แบบ crossbow เลยธนูแม่งกากกว่าด้วยบางทีอ่ะ เพราะว่ามันมีเวลาง้างเว้ย
อ๋อคอโบยิงฟุบไปเลย
ใช่ crossbow มันฟุบไปเลยแต่ธนูมันติดง้างแล้ว
น็อต
damage มันจะไม่เต็ม
กูฝึกมาแล้วน็อตกูพูดแค่นี้แหละพอมีไงพวกคุณอาจจะกดอัดหน้าจอแล้วก็บอกว่าตอนเนี้ยคือ เนี่ยอีก10 ปีนี่จะเป็นช็อตในตำนานที่ยังถูกกล่าวถึงอยู่ว่า เฮ้ย เม้ง
แต่เกมแม่งหาห้องเร็วจริง
ธนูอ่ะ ใช้มันดีจริงงั้นเหรอ แล้วคุณก็ได้ยินเสียงคำนี้บอกว่า ผมไม่ได้บอกให้คุณเชื่อ แต่ขอให้คุณดูนี่เป็นไง
พร้อมกับ perk ปี3อัน3 skill
สุ่มใช่ไหม
สุ่ม
โอ้ก็น่าสน
โอเคกูเริ่มเวียนหัวแล้วจะอ้วกแล้ว <laughs> ที่ทำไปเมื่อกี้
ทำอะไรลงไป
หมุนหัว กำลังแบบว่าจะนวดคอตัวเองแต่หมุน
U
หัวมากเกินไปรู้สึกว่าตอนนี้จะอ้วกแล้วพออืดพออมแบบตีขึ้นมาแล้วแบบอึเลยอะ
R A
มาเว้ย เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนกันอะ ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลยวะ อ๋อมองฟ้าอยู่ เป็นไงน็อต ที่ทำนายไปเมื่อกี้
เฮ้ยบ้า
บอกชัดๆอีกทีสิบอกชัดๆอีกทีสิ หมอดูของจริงผมทาย ดูสี่รอบนะแชทนะ เอาเรื่องวะล่ะขอลูกธนูคืนด้วยครับ
ยาว
อีพอไว้แบบถือธนู เป็นไง แค่นี้ก็เห็น
ไปรอสัตว์นะ
แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าแบบเราชนะใสๆแน่นอนอะ มึงว่าไงนะ เอ้า เราอ้วนน่ะเราบิ๊กเบิ้มอ่ะเราติดอ่ะ โอ้โหฟรีดิเงี้ยเอ้าอะไรวะ
มันไล่คุณอะ
ฮาเน่โอ้ตาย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 
ดรอป
ขอลูกนั่นดูหน่อย
บางทีลูกธนูมันหายอะ
พอโอ้โห
เพราะว่าแล้วแต่ทิศที่มันล้ม
โอ้โหแล้ว
ถ้าเกิดมันล้มทับลูกธนูโอ้โห
ยิงไปหลายเม็ดเลย หลัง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 โดนยิงจากข้างหลัง
เก็บยาก่อนไหมนะ
เดี๋ยวไปเก็บไป
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว อื้อหือ
ได้ยินเสียงละ ใกล้มากเลย มันล้มกูล้มด้วยล้มคู่เป็นไงแชทกูบอกแล้วว่าธนู ผมใช้ธนู
อยู่ตรงกูมั้ง
คุณอาจจะเห็นมันโป้งป้างแต่พอเสียบมาทีแบ็คใส่กูไม่ชุบกูด้วยไม่ชุบกูด้วย กูขอให้พระเจ้าลงโทษโดยการมีกระสุนเข้าหัวมึงเดี๋ยวนี้เลย
โป้ง
เฮ้ย
อุ้ยนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาใช่ปะ
น่าจะอยู่บ้านนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาถึงเวลาโชว์ช่ำละ เฮ้ยโดน เฮ้ยน็อตโอ้โหลัดกูเฉยเมื่อกี้ผมยิงธนูไปแล้วแบบว่าเพื่อนลัดได้อ่ะคือเขาโลมากเลยเพราะว่าผมยิงไปคือเมื่อกี้เสียงแปะที่ผมแบบได้ยินตอนที่ธนูแบบแปะแชท
แม่งเสียงดังซุบปุ๊บกูแบบ กูสบายใจแล้ว
ASMR เลยแบบ
ล่างสุดเลย
ฟังแล้วไม่โคตรลื่นหูแบบ จริงจริงจริงพูดอีก
เสียงธนูตอนเข้าตัวนี่แม่งดัง
ล้มปะ
ลูกนะ
อ๋อโอเค ระเบิดไหม อือหือสัตว์เอ้ย ทุกคนคีครับ อยู่ข้างบนหัว
ตัวเดียว
ตายหาหมดละเราอะ เมื่อกี้ผมโดนยิงตายเมื่อกี้ผมโดนยิงตายแชท แม่งยิงมาโคตรแรงอะคือปืนที่อะไรวะคือโคตรแรงเลยอะเมื่อกี้คือ โดนปืนยิงตายแชท โคตรแรงอะเมื่อกี้คือโอ้เจ็บเลยว่ะ มันเอ้ย ปืน tier 3อะแชท คือปืน tier 3เมื่อกี้คือแบบโดนไปผมนอนเลยอะ เจ็บว่ะเจ็บ ผมโดนปืนยิงแชท กูโดนปืนยิง ให้เก็บคนตายด้วยมันปืน tier อะไรวะมันยิงโคตรแรงเลยเพื่อน
ต้องดูว่าปืนมันคือปืนอะไรผมไม่รู้อะ
อ๋อเหรอ
ปืนเทียหมาเลย
ถ้าเกิดรู้ชื่อปืนก็พอ
ไม่มัน ปืนเมื่อกี้ โดนปืนยิงไม่ได้โดนหมาโดนปืน
โอเค
คือเมื่อกี้คือน็อตกูแบบ จังหวะที่แบบมันชุลมุนเว้ยคือแบบมันมีกระสุนปริศนาที่แบบว่าลั่นผ่านมาตัวกูแล้วแบบว่า มันเป็นกระสุนที่แรงมากแบบหมากัด ผมโดนยิงจัด กูไม่ได้โดนกัด มันจะมีรอบไหนที่เราแบบว่าช่วงชิงมาแล้วแบบว่าชนะกลับมาได้ไหมวะ ดูเม้มปากหมากัด ทำไมพยานมันเยอะจังวะ